เราไม่ทิ้งกัน ตรวจสอบสถานะลงทะเบียนติดขัดอยู่ขั้นตอนไหน แก้ไขได้ไหมเช็คเลย เราไม่ทิ้งกันนะครับ ยังคงเป็นที่น่าสงสัยของผู้ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เพราะในขณะนี้บางคนได้รับการตรวจสอบสถานะว่าผ่านเกณฑ์ และได้รับเงินแล้ว แต่บางคนอาจติดขัดอยู่ขั้นตอนบางขั้นตอนสถานะค้างว่าตรวจสอบอยู่นานหลายวัน และบางคนได้รับสถานะว่าตกเกณฑ์ พร้อมยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ทางออนไลน์ผ่านช่องทาง ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังไม่ทราบว่าความคืบหน้าที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวจะเป็นอย่างไร วันนี้นะครับ เว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะครับ ได้รวบรวมสถานะทั้งหมด เพื่อสรุปให้เข้าใจง่ายๆในเบื้องต้น ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ สถานะแรกนะครับ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หมายความว่าได้รับสิทธิ์นะครับ รอการโอนเงิน สถานะต่อมานะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่า อยู่ในกระบวนการคัดกรองนะครับ สถานะถัดมาไม่สามารถทำรายการต่อได้ มีความหมายว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ปิดลงทะเบียนแล้วครับ ยี่สิบสอง เมษายน หกสาม เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือไม่สามารถทำต่อได้แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นั้นยังสามารถที่จะลงทะเบียนใหม่ได้ครับ สถานะถัดมา ท่านได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท หมายความว่าได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับ โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ สถานะถัดมา ท่านได้รับสิทธิ์แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียน โปรด เปลี่ยนแปลงวิธีขอข้อมูลการรับเงินนะครับ ก็คือคุณใส่เลขบัญชีนะครับ ผิดหรือเปล่าครับ เพราะว่าคุณได้รับสิทธิ์แต่ว่ามันโอนเงินไม่ผ่านนะครับ ต้องไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่นะครับ ด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผ่านทาง Mobile Banking หรือว่าทางตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ สถานะถัดมานะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูล การรับเงินที่ท่านแก้ไข ก็คือระบบกำลังตรวจสอบข้อมูล การรับเงินว่าถูกต้องก่อนทำการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ สถานะถัดมานะครับนำส่งข้อมูล หมายความว่า ต้องการ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ สถานที่ทำงานและอาชีพของผู้ ลงทะเบียนนะครับ สถานะถัดมา อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะครับ หมายความว่าระบบกำลัง ตรวจสอบข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนนั้นได้นำส่งรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ทำงานและอาชีพนะครับ สถานะถัดมาไม่ได้รับสิทธิ์ ก็คือ ตัวนี้จะมีเหตุผลมาด้วยนะครับ ความหมายก็คือไม่ได้รับสิทธิ์เพราะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ แต่สามารถยื่นอุทธรณ์ทางออนไลน์ได้นะครับ ด้วยช่องทางยื่นทบทวนสิทธิ์ สถานะถัดมานะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ก็คือ ระบบได้รับการขอยื่นทบทวนสิทธิ์จากคนที่ตกเกณฑ์นะครับ และไม่เห็นด้วย กับการคัดกรองนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปเพื่อตรวจสอบนะครับ กรุณาเตรียมหลักฐาน การประกอบอาชีพให้พร้อมครับ
ล่าสุด คลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทรีบอ่านด่วน หลังจากมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งบางส่วนก็ได้รับเงินไปแล้ว บางส่วนโดนตัดสิทธิ์ และอีกบางส่วนที่ยังค้างไว้ตรงที่สถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ทำให้หลายคนหยุดสงสัย เพราะหลายคนมองว่าตนเองค้างอยู่ในสถานะนี้เป็นเวลาหลายวันแล้ว ไม่มีความคืบหน้าเปลี่ยนแปลงเสียที ล่าสุด สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ทำถามตอบ อัปเดตล่าสุด เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับมาตรการ ห้าพัน บาท และได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังชี้แจงข้อสงสัยดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง กระทรวงการคลังได้เร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนตลอดเวลา โดยนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี หกสาม มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคน การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละราย จะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับข้อมูลการประกอบอาชีพ ที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ดีระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง การดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียน จะดำเนินการโดยระบบ ส่วนการทบทวนสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์ จะมีกลไกการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียน เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้สิทธิ์รับเงินเยียวยา ซึ่งการดำเนินการทั้งสองส่วนมีการดำเนินการที่แตกต่างกัน คนละขั้นตอนกัน และคนละกลุ่มบุคคลกัน ดังนั้นจึงสามารถดำเนินการทบทวนสิทธิ์ได้ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองเสร็จสิ้นก่อนแต่อย่างใด สาม การโอนเงินให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านสิทธิ์ กระทรวงการคลังได้โอนครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งใช้เวลาเพียง เจ็ด วันทำการ หลังเปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี หกสาม และการโอนเงินช่วยได้ดำเนินการต่อเนื่องทุกวันทำการ แนะวิธีแก้ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันเยียวยา ห้าพัน แต่โอนเงินไม่สำเร็จ จากกรณีที่รัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน กระทั่งเมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ได้ปิดลงทะเบียน โดยมียอดลงทะเบียนรวม ยี่สิบแปดล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ล่าสุด วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือ สสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า คนที่ได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนั้น นายลวรณกล่าวต่อว่า แนะนำให้แก้ไขโดยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชี โดยไม่ต้องไปสาขาธนาคาร ทั้งนี้จะมีการโอนเงินอีกครั้งรอบแรกในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน และวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ เกษตรกรเฮขอแจกเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้า ล้านครัวเรือน นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรว่าได้เตรียมเสนอเยียวยาตามจำนวนทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน เก้า ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งมาตรการเยียวยา เกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สำหรับการลงทะเบียนขอรับการเยียวยาผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งมีการระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียน มากกว่า สิบ ล้านคนเป็นเกษตรกรถูกดีดออกจากระบบนั้น ในส่วนของระบบการลงทะเบียนเกษตรกร ผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียนได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วย ทำให้ใน สิบ ล้านคน ระบบ เอ ไอ ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกร แต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเท่านั้น ที่เป็นเจ้าของทะเบียน เพื่อที่กระทรวงเกษตรจะช่วยเหลือเอง ดังนั้นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านคน หากมีการอุทธรณ์ หรือกระทรวงการคลังให้ทบทวนสิทธิ์ กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ต่อเดือน เพราะได้ไปประกอบอาชีพค้าขายหรือขับแท็กซี่จริง ที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรกรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่เมื่อประกาศพรกฉุกเฉินกิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงักลง การเก็บเกี่ยวทำไม่ได้ การนำผลผลิตออกขายเป็นไปได้ลำบาก หากพิจารณาโดยลึกแล้วจะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่แล้ว หากไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย ก็จะไม่เป็นธรรม เมื่อเทียบกับอาชีพกลุ่มอื่น ปลัดกระทรวงเกษตรกล่าว